โอ้ โอ้ เนี่ยทุกคน คือเสียงตุกๆไหม
เอามา
เหมือนติดว่าเต็มสูบเนาะ ตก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 
อาการแบบนี้เป็นยังไงบ้างคะมีใคร
นี่ติดแล้วโย
มันจะเป็นก็ยังปั๊มมันดึงเครื่อง
รู้ไหม
ถอดแยกดูเอา
แน่นอน
มีใครรู้สาเหตุการบ้างเนาะ
ไม่ใช่ผมดูเลยหรอก
แนะนำ
เขาอย่าเพิ่งถอดออกเลย
ให้มันหน่อย มันยังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงเลยแนะนำ
ถอดปั๊มออก ดูเลย
ต้องสำคัญ
มันคือใครว่าปั๊มมัน เครื่องมันถูแห้งดันมาได้
มันจะเหวี่ยงไม่ได้อะมันตึง
ยังมันอัดน้ำมันเขามาหาแพ้บ่ได้
เข้าทาง
ไอ้มันวนมาทางนี้
ฮะ
ให้มันวนมานี่
นี่หน่อยอย่างนี้แหละได้อ๋อได้
ไอ้แบบนี้แหละถึงแล้ว
แบบนี้แหละดีที่สุดละ
นี่จะได้สะดวกสบายท่านี้
เครื่องก็น่าจะเป็น
นี่ครับ
การหนัก
ก็นางกุมภาใจลมๆใจลมๆ
ปาตุงแย่แล้ว
โตไหม ถอยมาได้ได้มันปานนี้หรอก
ขายปั๊มดูเครื่อง
คือเลิกก็มีแล้ว
มันไม่ควันขาวไม่อะไร
มี
ควันดำหมดเลย
ถุงไอ้ถุงหิ้วใหญ่ๆสักสองถัง
ถุงหิ้ว
จะมาอุดน้ำมัน
ใส่ฟอง
ถอดได้ แล้ว
ฟอง
แข็ง
ถุงหิ้วแบบไหนเอา
ถุงหิ้วมาอัน
แบบนี้แต่ว่าถุงแบบนี้
ใส่อันฟองเนี่ย
นี่ครับ ยังไม่รู้สาเหตุ ที่แน่จริง ที่แท้จริง
แต่ถ้ามัน แบนหมดเลยมันก็ต้องควันขาวเนาะ ควันดำหมด
ถ้าถอดปั๊มง่ายแล้วกันเนาะก็พลิกเครื่องดูง่ายเลย
ถอดแล้วเมื่อกี้มันติ๊บเลยผมถอดให้
นี่ครับ โอ้ ลำบากเลยตาตุงงานนี้
อันนี้ช่างจะถอดปั๊มใช่ไหม
ถอดปั๊ม
เนาะ ถ้าถอดปั๊มดูรู้เรื่องเลย ก็ยังมาแพ้ปั๊ม แพ้ก็เบาๆนะแซมนะ
แสน
เงินดาวพิกอัพ แสนเนาะช่างเนาะ ถ้าแพ้น่ะ
ได้ตัวไหนเพ่ตัวนี้บ่
นี่อ่ะแพ้น่ะ
ตัวนี้บ่
เออ
แตกก็แตกได้
นั่นแหละ
อ๋อถ้าเพมันก็เกี่ยวเนาะ
เดี๋ยวแตกภายใน
สมมติว่าแพ้มันแตกเออน้ำมันมันก็มีหมกไปมันดันกลับขึ้น
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
เครื่องมันหมุนถึงปั๊มมันได้จริงนะ
น้ำมันมันกลับค้างไม่ได้
อ๋อ โอ้ เหนื่อยเทนเลย
เบาๆนะครับถ่ายคลิปกันนี้ก็ไม่พอค่าแพ้นะครับ มันตัวเดียวกันไหมช่างไอ้มาร์คทูกับมาร์คทีแพ้น่ะ120กับ100
ตัวเดียวกันแต่มันอยู่ที่ว่าซีเรียนต่ำหรือสูง
อ๋อ
ถ้าซีเรียนสูงมันจะมีก้อนอยู่นี่ มีก้อนอยู่นี่เยอะเลยแล้วมีสายเยอะ
แต่มันใส่กันได้อีก
ใช้ได้ต้องแปลง ต้องไล่อุดเอาสาย ผมเคยเอามาใส่อยู่ เอาไอ้พวกของมาร์คทีเอามาใส่
แซมทักเอามาให้แซม
ยังครับ
นี่มีอยู่เดี๋ยวถ้าไปเอาดู
เอาโฮมบ่ครับเดี๋ยวผมเอาให้
เอาผมไม่สร้างนะสร้างห้อนพี่เมียน
เดี๋ยวผมเอาให้
สร้างห้อนแดด
นี่ครับช่างได้ร่มแล้ว
เพิ่นมาตั้งแต่บ่าย 2เนาะกำลังกลางผมเพิ่นมองหาโมงแรง
<laughs>
ช่วงเช้าเย็น
ไปใส่ละป้าป๋า
ป้าป๋าไปแล้ว
ฮะ
แซมถุงคือเอาไปเพิ่นเนี่ย
น้องสิเก้าไว้ปะ
บักแซ่เบิ่งถุงยางทำไมมันเต็มรถอยู่ไหม
เพิ่นถือมาแล้วได้ล่ะ เพิ่นตะตุงถือมาแล้วได้ล่ะยืนใส่
ยังไม่ได้รั่ว
มันรั่วป่ะครับ
รั่วได้น้ำมันไหลทิ้งหมดเลย
ซื้อไม่ก็ได้แค่6-7
อ๋อ
พันเองให้ดูดิกับถุงยาง 2-3 บาท เลือกเอา
ใส่ ไอ้เกียร์ไม่พี่ชื่อเก็บเลยก็ได้เนี่ย เก็บยัง
มึงจะคลิปเหมือนแต่กูมานี่
โอ้โหจะโกบาปข่อยโคตรนี่แหละคลิปแรกเนี่ยคลิปแรก
40 คลิป 40คลิปไป
40คลิปฮะ
หาระดับมามีบอก
นารถดำ
เดี๋ยวจะตุ้งไปหาอยู่
นาเราดับมีถุงยางอนามัยใส่แล้ว
ตามมีแต่ถุงน้อย
ถุงใส่แล้วยืดได้
เอารถเจ้าล่ะมีบ่ รถเจ้าอ่ะ
บ่มี
เสียมไม่เคยใส่หรอก
ว้าว
แซ่บเที่ยวอย่างเดียว
บ่เถื่อนวะ
แต่เร็วเร็วยังมาล่าง
เจ้าก็บอกคืออะไร มันจะได้ใส่กระพายข่อยนะ
ใส่กับมือ
เออ
เอาท่านนั่นเพ่ไอ้สายยังแตก นั่นพี่มี
สายตัวอาร์ม จะบอกอาร์ม
เอา27ไปเลยเด้อ
ก็บอกอาม
ไอตัวถอดหัวหมูด้วย
มันอยู่ข้างบนอยู่บนแม่นบ่ก็ไม่ไปถอด
ถอดเรียบร้อยแล้วมันมีหมองอาร์ต
มันไปเพ่เลยนะ
จักว่าเพิ่นว่ากี่การอาร์ตนี่
อ๋อ
ไปมืออื่นบ่
หาอยู่นี่ ง่ายกันเลย ไปเพ่เลยทั้งกันไหนเลยวะ
เพิ่นก็เลยว่ามีขั้นตักแล้วเพิ่นก็ว่าถ้าไปมืออื่น
อืม
เสิร์ชเลยใกล้ๆ
ให้น้องมิ่งมากๆ
บ่มา
ให้น้องมิ่ง
จักหลี
ต้องให้มาแล้วล่ะ
<laughs> ซอยมาแล้ว
ตื่นมาเสียกันนี่เลย
<laughs>
มาบ่ได้ดอกมา เล็กน้อยมันใจแตกเลย
โอ้ยเจ้าก็เว้าคือหลาย
งำแงมงำแงม
อืม
ใส่วิซ่ามัน
อืม พิซซ่ามันอีกแล้ว เว้าให้ไล่ข่อยอีกแล้วครับ
พี่มิ่งเคยมีไมโครบ่
นะครับ
เคยมีบ่ ไมโครไหม
บ่ มีแต่ไอ้ไมโครงัดไอ้มัน
พี่มิ่งว่าท่านลำบากปานใด <laughs> โอ้โอ้เสียเหย้าเนาะเออเออแม่นเสียเหย้าแม่นหมู่เราเคยมี แกไปเป็นนายห้อยแกสมัยละ ไปพ่อแก
ถึงข้างแล้ว
โอ
เสีย้เอาถึงข้างแล้ว
แกเป็นเฒ่าแก่บิ๊กไบค์โอ้ยางเท่เลยว่ะว่าผู้ใดมาเว้านำข่อยว้าจะจำบ่ได้ตัวนี้
ผมไปค้นไอ้ร้อยยี่มาให้แต่หน้าดุน
อืม
ให้ผมขึ้นเทรลเลอร์มาให้ เกือบขึ้นเทรลเลอร์บ่ไหวเนาะ ผมเลยถามว่าเสียยาวมาทำไม โอ้สุดยอดพี่หนึ่ง
แกก็ไปเจ๋งอยู่หม่องเดียวกันกับไอ้นี่เจ๋ง
เป็นหยังคือจริง
บ้านเจ๋งบ้านคนดิน
เป็นหยังคือจริง
หาเงินอยู่ในหน้าใส่
ได้เลย
70ไปดีๆเนาะ
มา 27
อืม
ใส่บ่พอเดือนเนาะ
อาดลาด
ห่างหมดเลย
ไปเลย
อืม
อ่ะก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
เอา นี่ถือกล้องก็โอเคแล้ว